เกี๊ยวกุ้งเนี่ยก็จะเป็นกุ้งแบบที่เราแบบไม่ได้เอามาสับเราก็จะห่อเป็นตัวใหญ่มากเวลากัดก็จะกัดเต็มเต็มคำไก่บะหมี่เกี๊ยวกุ้งสะพานเหลืองค่ะ ก็คือเราสืบทอดเคล็ดลับต่างๆแล้วก็ยังคงความดั้งเดิมของของสูตรไวอะค่ะประมาณ65ปีแล้วค่ะขายมาตั้งแต่อากงเป็นแบบหาบขายอะไรเงี้ยค่ะชามะสลึงตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่3แล้วค่ะ เส่นหลักๆก,ก็จะเป็นตัวเส้น,นะค่ะเส้นที่เราทําเองด้วยแบบกระมพีโวลาอย่างการขี่ม้าแล้วก็ยังอนุูรักไว้เส้นมันเล็กเหนียวนุ่มด้วยการใส่ไข่ที่เราใส่ไข่เยอะเป็นพิเศษมีความหอมันเป็นไข่เป็ดฟองโตที่เราคัดมาเองโดยกับมือองะไรเงี้ยค่ะ เพราะเราอยากคงเอกลักษณ์ไว้ค่ะคือถ้าเราไปซื้อเนี่ยร้านอื่นเขาก็ไปซื้อเหมือนกันมันทําให้มันไม่มีความแตกต่างจากร้านอื่นๆเราก็เลยอยากจะคงเอกลักษณ์แล้วด้วยความที่เราอ่ะมีสูตรอยู่แล้วอากงคิดคนไว้อยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากมันดีมากอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะสืบทอดให้ทุกคนอย่างได้คงชิมแล้วก็ได้รับรสที่อร่อยเหมือนเดิม ว่าเกี๊ยวดั้งเดิมจะต้องเป็นเกี๊ยวหมูแต่ว่าก็จะมีการพัฒนาตัวใหม่ก็คือเป็นตัวเกี๊ยวกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อประมาณแบบ20ปีที่ผ่านมาอะไรเลยก็จะมีแบบตัวใหม่เป็นเกี๊ยวกุ้งซึ่งเกี๊ยวกุ้งก็จะเป็นตัวฮอตฮิตของพ่ลานะคะเพราะว่าข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นทั้งกุ้งทั้งหมูสับแล้วก็แบบเหมือนแบบ,แบบบคลุกเ้านี่นั่นนี่มันให้ความรู้สึกแบบ หลากหลายของตัวเนื้อสัมผัสมากกว่าเกี๊ยวหมูอีกหนึ่งเกี๊ยวกุ้งเนี่ยก็จะเป็นกุ้งแบบที่เราแบบไม่ได้เอามาสับเลยแล้วก็เป็นกุ้งทะเลทอด้วยแผ่นเกี๊ยวที่ค่อนข้างบางเราก็จะห่อเป็นตัวใหญ่มากแบบเวลากัดก็จะกัดเต็มๆคำค่อยเน้นๆเป็นหนึ่งตัวเกี๊ยวลูกใหญ่มันก็เหมือนแบบลิงดดลูกค้าแบบเกี๊ยวเจ้านี้ใหญ่จังแล้วแบบกุ้งเป็นตัวด้วยเป็นร้านแรกๆเลยค่ะที่แบบทำมาเป็นเกี๊ยวกุ้งลูกใหญ่เป็นตัวไม่สับด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้บางท่านอาจจะรู้จักมาก่อนว่าเป็นชื่อใจมัหมี่จักรพรรดิค่ะโดยร้านปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคงคีฟชื่อตัวนี้อยู่ค่ะเป็นชื่อของเมนูตัวหนึ่งของทางร้านนะคะเป็นมัมหมี่จักรพรรดิเป็นเมนูพิเศษจะมีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะเฉพาะที่ร้านสาขาจังหวัดเท่านั้นด้วยค่ะ แนะนำให้ทานเป็นแห้งมันมันเหมือนสัมผัสได้ถึงเส้นบะหมี่ที่มีความแตกต่างบางท่านอาจจะอยากใส่น้ำอะไรอย่างงี้ยใช่ปะคะมันก็ได้รสชาติเหมือนกันก็ยังหอมไข่เหมือนกันแต่แบบแห้งมันจะแบบเด็ดอะมันคือแบบเออใช่มันสัมผัสได้มากกว่าเคลดลับของที่ร้านโดยส่วนตัวคือความใส่ใจคือเราใส่ใจทุกขั้นตอนทุกกระบวนการตั้งแต่คันเลือกวัตถุดิบเลยอะค่ะคือทุกอย่างเรารู้สึกว่าเราก็ใช้ใจทำมันถึงจะทำให้มันออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มาลองทานดูนะคะที่ร้านะก็เส้นทําเองเกี๊ยวก็ทําเองทุกอย่างทําเองใหม่สดทุกวันนะคะตอนนี้ก็มีอยู่ในการสองสาขาสาขากลางวันที่นี่ซอยสองขาสีพญานะคะเปิด10บโมงถึงห้าโมงเย็นแล้วก็สาขาตอนเย็นที่สีแยกสะพานเหลืองเลยอันนั้นเปิด5้าโมงเย็นถึง3ามทุ่มนะคะ